สามเหลี่ยม ABC มี AD เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุม โอเค E กับ F เป็นจุดที่อยู่บนด้าน AB กับ AC ตามลำดับ โดยที่ AE กับ AF ยาวเท่ากันนะ เส้นตรงที่ผ่านจุด B ก็คือเส้นนี้นะคะ ขนานกับ DF ใช่ไหมคะ ขนานกับ DF ตัดกับบอกว่าตัดกับเส้นตรงที่ผ่านจุด C ซึ่งเส้นตรงนี้มันไปขนานนะกับ DE มันไปขนานกับ DE นะ มันตัดกับไอ้เจ้า เส้นตรงเมื่อกี้นะคะ ชื่อว่าเส้นตรงผ่านจุด B เนาะ ซึ่งขนานกับ DF ไปตัดกับเส้นตรงผ่านจุด C ซึ่งขนานกับ DE ที่จุด G เนี่ยเขาจะกำลังอธิบายจุด G นะ จงแสดงว่า AG AG BF และ CE ตัดกันที่จุดเดียว ทีนี้ถ้าเป็นไปได้เราต้องลองวาดรูปจากโจทย์เอานะคะ เราจะไม่เห็นรูปนี้มาก่อนถ้าเราทำเองนะ เริ่มต้น ดูซิว่าเรามีอะไรแล้วเราต้องการสิ่งไหนบ้างนะคะ เราต้องการแสดงใช่ไหม เราต้องการแสดงว่า 3 เส้นนี้ตัดกันที่จุด หนึ่ง concurrent นะ AG ครูอยากวาด AG ครูก็ลากลงมาเนาะ ครูก็จะลองสมมติว่าครูลาก AG นะคะ ลาก BF แล้วก็ลาก CE นี่มันก็จะตัดกันที่จุดจุดหนึ่งตรงนี้ไหมนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเขียนก่อนว่าสมมุติฐานหรือสิ่งที่ต้องการแสดงเนี่ยเราจะต้องอะไรได้อะไรนะคะใส่อักษรต่อไปเลยก็บอกว่า เราก็มาให้เนาะไม่มีการกำหนดจุดใช่ไหมคะ ยังไม่มีการกำหนดจุดอะไรล่ะ เมื่อกี้เราบอกว่า เราจะแสดงให้เห็นว่าอะไรนะ เราก็จะแสดงให้เห็นว่าถ้ามี AG AG ต้องลงมาหาจุดจุดหนึ่ง ซึ่งอันนี้อาจจะกำหนดชื่อเอาตามรูปนี้เขาให้เป็น M เนาะ ก็มี M แล้วนะคะ แล้วก็มี BF โอเค BF นี่มีแล้ว คือ B จาก BF ลงมากันแล้วเรียบร้อย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ CE โอเค CE ตัดกันที่จุดจุดหนึ่ง จากทฤษฎีบทเชวานะคะ เราจะแสดงให้เห็นว่าเราจะแสดงให้เห็นว่า ตอนนี้ครูกำลังเอาจุดอะไรเป็นตัวตั้งนะคะ ให้ทุกคนมองเชวาที่เส้นสีน้ำเงินแทนนะคะนะโดยใช้ทฤษฎีบทของเชวา ก็จะแสดงว่า แสดงอะไร AE ต่อ EB คูณด้วย BM คูณด้วย BM ต่อ MC คูณด้วย CF ต่อ FA แล้วต้องเท่ากับ 1 อันนี้คือสมการหมายเลขที่เราอยากได้นะคะ ทีนี้มีอะไรที่ใช้ได้ในการอ้างตัวนี้เนาะ สิ่งที่มี อันนี้คือสิ่งที่ต้องการนะ สิ่งที่ต้องการมาแล้วสิ่งที่มีเรามีอะไร เรามีข้อมูลว่า E กับ F อยู่บนด้านนี้นะ D dog DF มีการตัดเส้นมีการขนาน เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าสิ่งที่เรามีคืออะไร จากเส้นตรงอะไรที่เราเห็นจุดตัดของเขาแน่นอนนะ จะเห็นว่าไอ้เส้นที่เมื่อกี้เราลากมาเนาะ ที่ว่าลากมาหา ผ่านจาก AG อะเนาะ AG มาข้างล่างเนี่ยนะ AG มาข้างล่างแล้วมาต่ออยู่ที่ M ที่ข้างล่างตัวนี้เนี่ย จะเห็นว่าเราเรียกเขาว่า AM เลยแล้วกัน AM นะคะ AM แล้วก็ตรงนี้ยังไม่ได้กำหนดจุด เพราะฉะนั้นในรูปกำหนดเป็น N ใช่ไหมคะ BG เนี่ยลากออกมาเนาะ แล้วก็ N แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ C C ไปยังอีกจุดหนึ่งนะซึ่งผ่านจุด G แน่นอน เขาใช้อักษร P ใช่ไหมคะจะเห็นว่า เส้น 3 เส้นนี้ตัดกันที่จุด G แน่นอน อันนี้เห็นชัดนะข้อที่ 1 เลยนะ เนื่องจาก AM BN กับ CP มันตัดกันที่จุด เดียวกันก็คือที่จุด G นะก็เลยได้ว่า ใช้เชวานะคะใช้เชวาได้กับรูปนี้นะคะ ครูจะหมุนให้นะคะ หมุนรูป หมุนรูปนะคะ ก็เมื่อกี้นี้เนาะมี จุด G นะคะ ด้วย 3 เส้น เพราะนั้นเราก็จะมี AP PB คูณด้วย BM MC คูณด้วย CN NA อันนี้เท่ากับ 1 อันนี้คือสิ่งที่มีนะคะ ปรากฏว่ามีใครเป็นตัวที่เราต้องการ ตัวนี้คือสิ่งที่เราต้องการ เพราะนั้นก็จัดรูป BM MC ก็คืออะไร NA PB แล้วก็ CN AP โอเคเนาะยังไม่ได้ใช้อะไรอีก กลับมาดู สมการที่เราต้องการคือสีแดง จะเห็นว่าสีแดงมันมีอะไรเท่ากัน ตรงนี้เนาะ AE กับ AF เท่ากัน แสดงว่าสองคนนี้ไปเรียบร้อย cancel ไปปุ๊บ นั่นคือ ถ้าเราต้องการหมายเลข1นะคะต้องการหมายเลข1นะ ดังนั้นจากสมการหมายเลข1นะคะ เราก็เพียงพอ ที่จะแสดงว่านะ BM เมื่อกี้ส่วน MC ครูก็จะเปลี่ยนร่างของ BM นะคะ ตัวนี้เป็นอะไร NA ใช่ไหม มี CF อยู่บนเนาะ อันนี้ก็เป็น NA ต่อ P NA นะ ไล่ตามนี้ NA CN PB AP อันนี้คือส่วนที่เป็นตัวสีเหลืองนะคะ ส่วน CF อยู่บนและ EB อยู่ล่างแผ่นนะ เพราะอะไร เพราะว่าอะไร AE กับ AF เขาเท่ากัน ทำให้เราแสดงค่า 3สิ่งนี้นะคะ คูณกันแล้วเป็น 1 ก็พอนะ เพราะนั้นส่วนข้างบนนะมี CF NA แล้วก็ PB ส่วนข้างล่างจะมี CN AP แล้วก็ EB นะคะใช้คุณสมบัติอะไรบ้างที่จะได้อัตราส่วนพวกนี้นะคะ อันที่หนึ่งมาดูเส้นแบ่งครึ่งมุม A ยังไม่ได้ใช้เนาะจากทฤษฎีบทเส้นแบ่งครึ่งมุม A เราได้อะไรเนาะ เราได้ AB ต่อ AC เท่ากับ BD ต่อ DC เก็บไว้ อันนี้ยังไม่ได้หยิบมาใช้ ส่วนอีกรูปหนึ่งเรามาดูซิว่า มีอะไรที่เราเห็นแล้วเอามาใช้บ้าง นะ ซึ่งจากอัตราส่วนนี้ นะจากอัตราส่วนนี้สังเกตดูดีๆว่าจากสมการที่บอกว่า สามเหลี่ยมอะไร ที่มันมีมุม เท่ากันนะคะมุมต่อมุมเรียกสามเหลี่ยมคล้ายสังเกตอีกทีหนึ่งที่สามเหลี่ยมคล้าย นี่มีใครคล้ายกันนะคะ มาดูสามเหลี่ยม CDF นะคะ CDF CDF ก็คือมันมีด้านขนานเกิดขึ้นนะคะ CDF ก็คือรูปนี้ CDF คล้ายไข่นะก็ต้องดูมุมให้ดีนะว่ามีมุมไข่เนาะมาเท่ากับเรา มีความขนานเกิดขึ้นตรงนี้ F แล้วก็ต้องมี N ด้านบน นะแล้วก็มี B ลากมา C เพราะฉะนั้น2รูปนี้คล้ายกัน BNC ถ้าคล้ายกันเราก็จะได้อัตราส่วนใช่ไหมแล้วเราก็ไปดูว่าเราต้องการอะไรสมมติเราต้องการ CF CF ต่อ CN ย่อมเท่ากับใคร มีอะไรล่ะที่เราทำเป็น3ส่วนก็ได้นะคะ CD CD ต่อด้วย BC โอเคแล้วก็ อีกด้านหนึ่งมันเป็นด้านที่เราสร้างมาเนาะเราจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะอ่ะทีนี้มาดูว่าเรามีองค์ประกอบไอ้2ตัวนี้แล้วเรียบร้อยก็จะเหลืออะไรล่ะที่ นำมาใช้ต่อใช่ไหมคะ เหลืออะไร มาดูว่า ก็เกือบจะได้แล้วเนาะ CFCN เหมือนมาแล้วนะคะ มาแล้วตัวนี้มาแล้ว เหลืออีกนิดนึง นะก็คือ BC BC ตัวนี้คืออะไร จาก BC ก็คือผลรวมของ BD กับ DC ใช่ไหมคะ จึงได้ว่าเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ CF ต่อ CN ของเราก็คือ CD ต่อด้วยผลรวม BD ไปบวกกับ DC ใช่ไหม อันนั้นคือ BC นะคะ พอไปใส่ในรูปผลรวมเสร็จปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็แสดงว่าถ้าเราอยากได้ CF ต่อด้วย CN มันก็จะสวิตช์ขึ้นไปแทนใช่ไหมคะเพราะนั้นอ่านนี้ค่อยๆเขียนแล้วกันเนาะ CF ก็คือ CD CN คือ BC ก็ไปเขียน เมื่อเขียนเสร็จ อันนี้ต้องใช้เทคนิคนิดนึงโอเค แล้วมันจัดรูปนะ พอจัดเสร็จกลายเป็นว่าอะไร กลายเป็นว่าครูสวิตช์ไปมาอีกรอบหนึ่งนะครูสวิตช์ขึ้นลงสลับกันเนาะ ครูสวิตช์เป็น เอาไอ้ตัว C ครูต้องการรูป ABC นะว่าง่ายๆนะ เพราะนั้น CN ถ้าเราเอา CN ขึ้นมันก็จะได้ตัวบนใช่ไหมคะสลับกันเนาะ ถ้า งั้น CN ส่วน CF นะคะ ก็จะกลายเป็น BD BC ส่วนด้วย CD หรือเขียนใหม่ BD CD บวก1บวก1อันนี้ครูแทน BD CD ด้วยอะไร ด้วย AB AC บวก1เขียนใหม่ก็คือ AB บวก AC ส่วนด้วย AC เนาะ เห็นไหมกว่าจะได้มาก็สรุปแล้วนะคะ สรุปแล้ว จะได้แล้วเนาะ CF CN ก็คือ CD BC ซึ่ง CD BC คืออะไร ตอนนี้เนาะ CD BC ก็กลายเป็น AC ส่วนด้วย AB บวก AC นั่นเองนะ เอาชุดนี้มานะคะได้คู่นี้เสร็จนะคะ ก็ทำอย่างนี้กับอีกคู่หนึ่งนะคะ ทำอย่างนี้กับอีกคู่หนึ่งก็คือคู่ของ BP นะคะ BP กับ BE นะเมื่อกี้เราได้คู่นี้แล้วที่เราวงนะ ต่อไปไปทำอันนี้นะ BP กับคู่ของ BE นะหรือ EB ก็เหมือนกัน ทำนองเดียวกัน อันนี้อาจจะต้องไปใช้เทคนิคกระจายให้เห็นเนาะ BP BE ก็คือ BC BD ก็จะไปเท่ากับ AB บวก AC หารด้วย AB อันนี้อยากให้เราไปลอง กระจายดู ลองกระจายนะคะ ก็คือใช้เทคนิคเมื่อกี้ไปลองทำอีกอะไรวะไปขยายความดูเนาะให้ไปขยายความเพิ่ม ส่วน NA ต่อ AP นะคะคู่ที่3คู่นี้ คู่สีเหลืองเนาะ NA นะต่อด้วย AP ตรงนี้เราจะบอกว่า มันมีวงกลมล้อมรอบนะคะ มีวงกลมล้อมรอบตรงไหน สังเกตดูง่ายๆนะคะ B C E N B C E N เนาะ B C E N ตัวนี้นะคะ B C E และ N ถามว่าทำไมเรารู้ว่ามันมีวงล้อม ก็เพราะว่า มันมี เรียกอะไรเป็นมันมีขนาดของมุมนะเพราะอะไรเพราะว่า B นะคะมีมุม B PC ซึ่งอยู่ด้านบนนะกับ B ED ซึ่งอยู่ด้านล่างเนี่ยมันเท่ากันก่อน คู่ที่1ทำไมมันถึงเท่ากันเนาะเพราะว่ามุมนี้เท่ากันก่อน พอมันเท่ากันเสร็จ นะคะ BNC BNC นี่อีกคู่หนึ่งนะ BNC เท่ากับCF CFD นะคะ แต่ BED นั้น กับ CFD เขาเท่ากัน นะมันก็เลยทำให้สีน้ำเงินกับสีแดงเป็นมุมที่มีขนาดเดียวกันนะคะ ก็ไล่ยาวหน่อยเนาะข้อนี้นะคะ ยาวนิดหนึ่ง จาก BCEN นะคะ อยู่บนวงกลมเดียวกันเนาะ ซึ่งได้มาจากนะคะ BPC เท่ากับ BED ที่เป็นคู่หนึ่งเนี่ยสีแดง และ BNC เท่ากับ CFD แต่ BED เขาไปเท่ากับ CFD คราวนี้สามเหลี่ยม AED นะคะ AED มันไป เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ADF นะ เนื่องจากอะไร 1 ด้านรวม 2 มุมเท่ากัน แล้วก็ AE กับ AF เขาเท่ากันก็เลยเป็นด้านมุมด้านใช่ไหม เขียนด้วยนะคะแบบไหนด้านมุมด้าน แล้วทีนี้ก็มาพิจารณา power of point ที่จุด A ของวงกลมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ของไอ้วงกลมที่มี BC EN อยู่เนาะ มาดู power point ที่จุด A นะคะ สิ่งที่เราได้คืออะไร AN นะ AN คูณ AB AN กับ AC คูณกันเท่ากับ AP คูณด้วย AB นะคะ power of point นะคะ ที่จุด A นะ AP AB เท่ากับ AN AC หรือเขียนในรูปอัตราส่วนก็คือ AN ต่อ AP นะเท่ากับ AB ต่อ AC มาประกอบร่างกายกันแล้วนะจบ ดังนั้นนะคะ CF CN NA AP PB และ EB ประกอบร่างนะ CF เมื่อกี้ครูได้อะไรออกมาฮะ CF CN ขึ้นไปดูนะ CF CN เมื่อกี้นะคะ ได้ AC หารด้วยอันนี้เนาะผลรวมนะ นี่คู่ที่ 1 คู่ที่ 2นะ NA ก็เป็น AB AC คู่ที่ 3 คู่ที่ 3 อยู่ตรงนู้นเลยนะ PB PB อยู่นู่นเลย ไหนล่ะ บนสุดมีไหม อยู่นี่เนาะ AB บวก AC หาร AB นะคะ เป็นคู่ที่ 3 ใส่สีดำเนาะ เพราะฉะนั้น 3 คู่นี้คูณกันได้ 1กว่าจะได้ 1 อย่างเงี้ยค่ะข้อนี้หนักหนาสาหัสนะเพราะว่า รายละเอียดคือต้องให้มันเข้าคู่กันเป็น 1 ด้วยพวก AB พวกนี้ AB AC เนี่ยที่เรามีนะคะเพราะฉะนั้นพอได้ 1 ก็คือจบแล้วใช่ไหมตามต้องการ พิสูจน์ก็ค่อนข้างยาวนิดนึงสำหรับ 5.2.8 นะคะ ก็ให้นักเรียนลองไปรีวิวไปลองดูหลายๆรอบแล้วกันเนาะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะรายละเอียดก็คือพวกนี้ค่ะที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะอาจจะยากนิดนึงก็คือต้องเห็น4จุดอยู่บนวงเดียวกันเพื่อที่จะใช้ power of point นะมองไม่เห็นจะไม่ได้ใช้เนาะ โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ